โอนอย่างถูกต้องในตลาดหลักทรัพย์ไม่เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย มันยังผิดเลย และถ้าคุณทำผิดอย่างเงี้ย และถ้าคุณสวโหวตให้ ประเทศไทยเนี่ย คุณจะได้นายกรัฐมนตรีในการช่วย นายทุนเลี่ยงภาษี 1,570 ล้านเป็นที่ดินแปลงแพงที่สุดในประเทศไทยเคยมี และผมรู้ด้วยว่าราคาแท้จริงซื้อมาเท่าไหร่แต่ขอเป็นตอนถัดไป และผมถามว่าอีกคนหนึ่งที่ผมต้องถามก็คือพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลพลพรรคกบฏ151 คนไหนคุณว่าคุณจะทำให้นายทุนเนี่ย ลดขนาดนายทุนอย่างนี้คุณเพิ่มขนาดหรือเปล่า เพิ่มขนาดยังไงก็วันเดียวแม่งได้ตั้ง521ประหยัดให้เขาแล้วมึงได้เท่าไหร่มึงก็ได้ส่วนแบ่งตรงนี้แล้วมึงได้ส่วนไหนอีกมึงก็ได้ส่วนบวมไง ส่วนบวมอะไรก็ราคาที่จริงๆในปี62มันไม่มี4 ล้าน มันไม่มีราคาที่4 ล้านเมื่อปี62มึงซื้อที่ดินแปลงนี้มาเท่าไหร่ ลบกัน ส่วนต่างฟังดีๆก่อนจะจบ เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติ สมมุติว่าแปลงนี้2.3 ล้าน สมมุติว่าผมปั้นราคาปั่นที่ดินไป4 ล้าน ผมมีส่วนต่างอยู่ที่ 1.7 ล้าน ในส่วนต่าง 1.7 ล้านเนี่ย เฮ้ยมึงตั้งราคาอะไร4 ล้าน 4 ล้านนี่กงสีรับไปบมจ.รับไป มึงซื้อ4 ล้าน ส่วนที่เหลือ มาแบ่งกันนะ มาแบ่งกันนะ คุณคิดดูแล้วกันว่าไอ้ส่วนนี้เท่าไหร่ และส่วนนี้เมื่อปี62มันไม่มีราคานี้ แล้วถ้าเกิดมึงเป็นบริษัทหาอสังหาริมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่แล้วมึงไปซื้อราคานี้ผมถามหน่อยเถอะเมื่อไม่มีใครขาย คุณปั้นราคาขึ้นมา ดังนั้นผลต่างคือตรงนี้ ตรงนี้เข้ากระเป๋าใคร และตรงนี้ ใช่การโกงไหมโกงผู้ถือหุ้นไหม เพราะผู้ถือหุ้นก็คือเจ๊งไงมึงรับต้นทุนสูงไป ส่วนกูตัดทอนไปแล้ว อย่าบอกนะว่าคุณงง นะ ง่ายๆแค่นี้พอง่ายๆแค่นี้พอหลักฐานผมมานำ support ให้คุณในตอนถัดไปแล้วอย่างนี้ง่ายไหม ถ้าคูณด้วย400 วา โอ้โหเทียบให้เท่าไหร่วะเนี่ย แล้วเสร็จตัวนี้จะรับเป็นยังไงอ่ะ เพราะว่ากูต้องไปจ่ายอยู่2ตอนคือตอนที่ทำสัญญา กับตอนที่ไปโอนที่กรมที่ดินตอนโอนที่ดินเนี่ยกูเป็นแคชเชียร์เช็คนะแต่เป็นแคชเชียร์เช็คเนี่ยมันยังมี2แบบอีกที่เขาเรียกว่า AC Payee Only กับ Ango นี่ลึกขึ้นไปนะแต่ว่าคุณฟังไว้เฉยๆเช็ค AC Payee Only ผมจ่ายให้นางปลา ก็แสดงว่านางปลาเท่านั้น นางโป๊นางเปลือยนางแพะไม่มีทางรับได้ แต่ถ้าผมจ่ายเป็นแองโกล่ะเฮ้ยเซ็นสลับหลังให้บุคคลที่3รับได้ เห็นยัง แล้วที่สัญญาเนี่ยล่ะตอนทำสัญญาเนี่ย ก็บวมไง บวมยังไง นั่นไงคุณเห็นเศษหรือเปล่า เอาตารางขึ้นมา ก็คุณเห็นเศษยัง ไม่ใช่ คุณเห็นเศษหรือยัง เห็นเงินสดไหม220 79แม่งมีเศษ5 บาทด้วยนะ แม่งเหนียวนะ เห็นเศษยังตัวสัญญานี่คือตัวบวม ตัวบวมก็คือตัวเงินทอน วันนี้ผมพูดคุณเท่านี้พอ ประเด็นผมคิดว่าคุณคงจับได้แล้ว ผู้ที่มีความรู้เบสิกพื้นฐาน ผมมีลึกซึ้งกว่านั้น ผมปิดตัวทั้งหมด การที่เขาแถลงข่าวว่าอะไรนะเมื่อเช้านี้ บอกอย่างงู้นบอกอย่างนี้ นะ ซึ่งเป็นความโง่ เป็นความโง่อย่างมหันต์ นะบอกว่าเอ้ยคนขายเขาขายผมไม่ได้รับรู้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีอะไรไอ้อ้ำพูดได้เลยกูขี้เกียจไปเปิดฟังดูมึงมีอะไร ที่เขาพูดอ่ะ ฮะ
ชูวิทย์ครับ สอบถามนิดนึงได้ไหมปกติการซื้อขายที่ดินเนี่ยการจ่ายภาษีมันจะไม่มีกฎหมายมากำหนดขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายตกลงกัน อาจจะเป็นผู้ขาย จ่ายคนเดียว หรือผู้ซื้อผู้ขายแบ่งกันคนละครึ่งหรือแบ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้
หรือผู้ซื้อขายก็ได้ ในกรณีนี้ผมบอกคุณได้เลยนะ
เขาตกลงกันยังไงกรณีนี้ เนี่ยที่ดินแปลงนี้
สมมุติว่าผมเป็นผู้ซื้อและคุณทำวิธีนี้ ผู้ขายก็จะบอกให้ฉันรับเน็ตนะ ฉันรับเน็ตนะ
ผู้ขายจะไม่ยอมจ่าย
ผู้ขายก็บอกว่าจะรับเน็ตผู้ซื้อก็ต้องไปคิดวิธีถูกไหมนางประภัยอายุจะ80แล้ว บริษัทแสงสิริมึงมีฝ่ายกฎหมายมึงมีวิธีจะหลบเลี่ยงภาษีเยอะแยะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ขายบอกว่าฉันรับเน็ต สมมติเรารับเน็ต920 ล้าน อย่างนั้นขาย 1,570 ไอ้ที่เหลือ600 ล้านเนี่ย กูจะทำยังไง คนซื้อก็ต้องไปวางแผนใช่ไหมอ๋อ กูจะต้องไม่เสียภาษีกูใช้วิธีนี้ดีกว่า12 วันโอน12 คนโอน12 วันวันละคนกูก็ไม่ต้องมาเสียภาษีไงเพราะถ้าภาษีนี้กูไปจ่ายกูกลายเป็นคนจ่าย
แสดงว่าข้อตกลงของผู้ซื้อขาย กับผู้นี้คือให้ผู้ซื้อเป็นคนจ่ายทั้งหมดภาษีถูกต้องไหมครับ
ต้องถูกต้องอยู่แล้วคือพฤติการมันเป็นแบบนั้น พฤติการเป็นอย่างนั้นแต่จะเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์คุณกล้าสัญญามาโชว์ไหมล่ะ
อาจจะตกลงกัน
อ่ะเพราะคุณเป็นบริษัทตลาดหลักทรัพย์คุณกล้าทำสัญญาซื้อขายกันยังไงอ่ะคุณเอามาโชว์สิ คุณยังไม่กล้าเลยแม้กระทั่งเงินสดคุณยังเขียนเลยว่าชำระเป็นเงินสดไอ้ห่ามึงชำระอะไรว่า220 ล้านเป็นเงินสด แซมโซไนท์กี่ใบที่หิ้วไป เพราะฉะนั้นหลักการเนี่ย เราอนุมานได้ทันทีว่ากรณีนี้เนี่ย ผู้ซื้อไอ้ผู้ขายขาย2.3 ล้านรวมแล้วทั้งหมด399 วาเป็นเงินทั้งสิ้น920ผู้ขายขอที่จะรับเน็ต ไม่จ่ายอะไรเลยรับเน็ต การรับเน็ตก็หมายความว่าภาระในภาษีเนี่ยเป็นของผู้ซื้อผู้ซื้อมีความรู้ความสามารถก็มาใช้วิธีนี้เพื่อเสียภาษีให้น้อยที่สุดจ่ายเฉพาะภาษีที่กรมที่ดิน 59.2 ล้านแล้วจบ
คุณชูวิทย์คะการมาไล่เปิดประเด็นของคุณเศรษฐาทวีสินนะคะทำไมต้องเป็นคุณชูวิทย์เองคะถึงที่จะต้องมาพูดเองแรงจูงใจของเราเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไร
คุณไปไหนมาเนี่ยเมื่อกี้ผมก็พูดแล้วไง ก็เพราะว่านายเศรษฐาเนี่ย มาเกิดจากเพื่อไทย การที่เพื่อไทยตบัดสัตว์ อ้างเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ พรรคอื่น และนำนายเศรษฐาเชิดขึ้นมา เป็นหุ่นเชิดผมจำเป็นต้องมาพูด การพูดของผมเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน ไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองกับนายเศรษฐาอย่างที่แอบอ้าง ที่อ้างว่าผมที่ดินจะไปขายแล้วขายไม่ได้ก็บอกคุณขายไปแล้วผมมีเอกสารผมรับเงินไปแล้วด้วย คุณขายที่ดินไปแล้วแล้วคุณยังไปขายคนอื่นได้อีกเหรอแล้วผมขายไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะผมไม่ได้เพิ่งขายนะ แล้วบริษัทนี้ก็มีตัวตนนะไลมอนแลนด์อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะ เพราะฉะนั้นคุณจะมาโทษผมอย่างนี้ไม่ถูกคุณหาเรื่องผม การที่ผมมาพูดก็เพราะว่านายกต้องเป็นที่ประจักษ์ ว่ามีความซื่อสัตย์หากคุณมีนายกแบบนี้แล้วผมรู้พฤติการแบบนี้คุณให้ผมเก็บไว้หรือเปล่าล่ะดังนั้นการแฉครั้งนี้ก็เป็นการแฉเพื่อชาติ การแฉเพื่อชาติและจะมาบอกผมเตะหมูเข้าปากหมาไม่ได้เพราะคุณยังมีอุ้งอิงอยู่เนี่ยแคนดิเดตอันดับ2คุณยังมีอาจารย์ชัยเกษมแคนดิเดตอันดับ3เอาคุณเสนอเข้าไปสิเสนอไปเลยผมก็จะไม่พูดเลยไง แต่ตราบใดที่คุณเอานายเศรษฐา episode 2ก็จะมาโดยทันที episode 3จะมาโดยทันทีซีรีส์นี้จะไม่ใช่ที่ผมแถลงข่าววันนี้แล้วจบผมก็จะเอาไปยื่นกับพรรคก้าวไกลเฮ้ยพรรคก้าวไกลไหนว่าออร์แกนิกอย่างนี้มันโอนได้หรือเปล่าอย่างนี้ทำได้ไหมอย่างนี้ชัดเจนไหมทำไม12คนคุณโอน12วันติดต่อกันทุกวัน นิติกรรมปกติเขาทำกันแบบนี้หรือเปล่าคุณไปซื้อที่คุณยอมให้คนขายมาทยอยโอนให้คุณ12วันแล้วคุณก็จ่ายเงินไปจ่ายเงินไปแล้วคุณรู้ได้ไงว่าไอ้วันพรุ่งนี้เขาจะขายไม่ขาย อะไร ฮะ
ถ้าอย่างนั้นในบัญชีแคนดิเดตนายกที่เหลืออยู่ตอนนี้ที่สามารถโหวตได้อะค่ะ คุณชูวิทย์มองว่ายังมีคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ไหมคะ
อย่าให้เข้ามาอย่าให้เขาเข้ามา รอก่อน พูดต่อ
ในบัญชีแคนดิเดตนายกตามรายชื่อที่เหลืออยู่และสามารถโหวตได้ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วยังมีคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์แบบที่คุณชูวิทย์นำเสนอเอาไว้
อาจารย์ชัยเกษม
เพราะอะไรคะ อธิบายให้ฟังหน่อย
อาจารย์ชัยเกษมเขาเป็นคนกลางคนความรู้เรื่องกฎหมาย อายุขนาดนี้แล้ว คงไม่ได้หวังเงินทอง แต่คุณอุ๊งอิ๊ง จะมี conflict of interest อะไรเอ้าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นลูกไม่ใช่เหรอ คุณอุ๊งอิ๊งเป็นลูกคุณทักษิณถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมานายกก็ต้องกระทำการทุกอย่างเพื่อให้นายทักษิณกลับ โอเคคุณชัยเกษมกระทำก็จริง แต่ชัยเกษมนั้นยังมีความเป็นนักกฎหมายเดิมเนี่ยคุณหญิงพจมานกับนายทักษิณเลือกนายชัยเกษม เลือกนายชัยเกษมแต่นายเศรษฐาเนี่ยไปกราบกรานโดยการกำชับของยิ่งลักษณ์ เขาก็ขัดไม่ได้เพราะอะไรเพราะตกระกำลำบากมาด้วยกัน ก็กลายเป็นว่าเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วไปกราบตีนไปกราบเท้าว่าจะทำให้ทุกอย่าง สัญญาเนี่ยนะ จะกำหนดผู้ขายเป็นผู้จ่ายภาษีค่าธรรมเนียมตามกฎหมาย นะ แต่แสนสิริเนี่ยอุตส่าห์ทำรายงานการประชุมแบ่งออกเป็น12ฉบับ12คนภายใน1วันโดยโฉนดแปลงเดียว ไอ้พฤติการอย่างนี้คุณไม่ช่วยเขาก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว นะ โอนที่ดินให้กับผู้ขายแยกกันคนละวันติดต่อกันทุกวัน ถามว่าบริษัทมหาชนกล้าโอนอย่างนี้เหรอคุณยังไม่กล้าโอนเลยผมก็ไม่กล้าเพราะไอ้เหี้ยพรุ่งนี้เกิดมึงไม่ขายกูขึ้นมามะรืนนี้มีคนตายขึ้นมาแล้วกูจะโอนได้ยังไงจบเพราะมึงโฉนดแปลงเดียว และการแยกโอนเนี่ย การแยกโอนเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ต้น เป็นการวางแผนมาตั้งแต่ต้น การประชุมกรรมการแล้วแยกโอนได้ ก็แสดงว่า แสนสิริ มีการวางแผนมาตั้งแต่ต้นแล้วดังนั้นเป็นการร่วมมือกันอย่างชัดเจน แล้วทำไมไม่โอนวันเดียวล่ะมันจะได้ลดความเสี่ยง ถูกไหมก็คนขายมันต้องจ่ายอีก521ไง หรือจริงๆพฤตินัยแล้วแสนสิริเป็นคนจ่ายเงินก้อนนี้ถึงคิดวิธีการแบบนี้ เพราะคนขายเนี่ย ประภัยเนี่ยซึ่งมีหุ้นเยอะสุด วันนี้อายุ80แล้ว ผมว่าคนอายุ80คงคิดแบบนี้ไม่ได้ที่บอกว่านายเศรษฐาเกี่ยวข้องเฉพาะตอนอนุมัติซื้อที่ดิน โดยพิจารณาราคาที่ดิน ไม่เกี่ยวกับนิติกรรมการซื้อที่ดินเนี่ยปี62ผมถามหน่อยนายเศรษฐาต้องรู้อยู่แล้วเมื่อปี62ราคาที่ถนนสารสินมันมีด้วยหรือว่าราคาตารางวาละ4 ล้าน นายเศรษฐาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้จัดการ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทแสนสิริจะไม่รู้เชียวเหรอว่าราคาเนี้ยมันไม่มีตราบจนปัจจุบันปี66มันยังไม่มีใครขายตารางวาละ4 ล้านเลย เศรษฐาเป็นคนเซ็นรับรองสำเนารายงานการประชุม แล้วทำไมไม่ทักท้วงเฮ้ยมึงมาให้กูเซ็นอะไรเนี่ย12 ฉบับ12 วันเฮ้ยไม่เอาไม่เซ็น มีไหม นายเศรษฐาเซ็นป้ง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  ไม่มีวันไหนไม่มีฉบับไหนเลยในวันเดียว12 ฉบับที่ไม่เซ็น ถ้า ผู้ขายแจ้งมาว่าขอแยกโอนตามส่วนของแต่ละคนแสนสิริดูแล้วชอบด้วยกฎหมายไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มและไม่ทำให้แสนสิริเสียหายก็ทำได้แต่นี่รู้อยู่แล้วว่าแยก12 คน12 วันเนี่ยมันทำให้ประหยัดเงินไป521 ล้านไม่ต้องนำเข้ารัฐแม้แต่บาทเดียว และจะบอกว่าตัวเองไม่มีส่วนรับรู้อันนี้ไม่ถูกแล้วล่ะครับการหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีในฐานะห้างหุ้นส่วนสามัญก็คือวิธีการแบบนี้สรรพากรเขาเรียกว่าคณะบุคคลเพราะวันเดียว12 คนถ้าคุณมา12 คนสรรพากรเขาตีเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน เมื่อไม่จดทะเบียนก็ต้องไปขอเลข ผู้เสียภาษีต่างหากจากสรรพากรและไปจ่ายภมด90ในวันที่31มีนาของปีถัดไป คุณไม่ได้ทำ บริษัทบมจ.แสนสิริเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มีทีมกฎหมายเชี่ยวชาญด้านภาษีอสังหาริมทรัพย์ย่อมรู้ดี แต่แสนสิริยังร่วมมือกับผู้ขายแยกโอนเป็นรายคนเพื่อหลบเลี่ยงภาษี แสนสิริบอกวิธีนี้บริษัทนี้ไม่ได้เสียหายแต่ความเป็นจริงแยกโอน12 วัน โอ้โห มันทั้งเสี่ยงมันทั้งเสียหายจะมาบอกว่าแยกโอนทีละวันนี่ไม่เสียหาย แล้วคุณทำให้ทำไมอ่ะคุณว่างงานมากใช่ไหม แล้วคุณไปโอนทุกวันทุกวันติดต่อกันอ่ะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์คุณไปโอนทุกวัน แล้วคุณบอกว่าไม่เสี่ยง แล้วคุณบอกว่าไม่มีอะไรเสียหายรัฐคือผู้เสียหายครับ ที่บอกว่าชำระเงินทั้งหมดด้วยเช็คและแค่เช็คใช้เงินสดเพียง 301,000 นี่ไหน 301,000 ผมยังไม่เห็นเงิน 301,000 เลยผมเห็นแต่เงินสด200 กว่าล้านเฮ้ยขึ้นที่กรมที่ดินดิไป สัญญาซื้อขายไอหาดูที่สัญญาซื้อขายกรมที่ดิน เพื่อจะได้รู้ว่าเขาจ่ายเงินสดเท่าไหร่